ขอความนอบน้อม จงมีแด่องค์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอกราบระลึกถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกรูปทุกองค์ ที่เคย แนะนำพร่ำสอนทั้งทางด้านปริยัติและปฏิบัติมา ซึ่งหลายมีพระอุปัชฌายะคือ พระสุพรหมยานเถระครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูนเป็นต้น ด้วยความเคารพรักอย่างสูงยิ่ง อรุณสวัสดิ์ ธรรมะรับอรุณ จากอาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือตุ๊ลุงเกษมแห่ง วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาพบปะกันในเช้าวันนี้ เป็นวันที่ 23 เดือน สิงหาคมพุทธศักราช 2563 เป็นวัน อาทิตย์ ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 10 หรือเดือน 12 เหนือ ปีชวด ตอนเช้านี้ก็มานั่งตรงนี้เมื่อสักครู่นี้ก็มีญาติโยมมามากมาย มาถวาย เครื่องไทยทานวัตถุต่างๆ มันมีหลายหลายถุงนะ นับดูแล้วก็ มีจำนวนมาก แล้วก็มีแต่ละถุงก็มีชื่อคนถวาย แล้วก็มีชื่อผู้รับ ผู้รับนี่คือไม่ได้หมายถึงพระองค์นี้ แต่หมายถึงผู้ที่ล่วงลับดับขันไป รอรับส่วนกุศลผลบุญ ที่ญาติพี่น้องอุทิศไปให้ ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมของพวกเรา ชาวพุทธ โดยเฉพาะก็คนไทยทั่วไป เดือน 10 นี้เป็นเดือนศาสตร์หรือศาสตร์เดือน 10 ของพวกเรา นิยมกันทำบุญเป็นกรณีพิเศษ เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ญาติ ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่า ก่อนที่คนทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ จะตายไปจากมนุษย์เนี้ย เขาได้ทำบาปทำบุญอะไรไว้บ้าง แต่ถ้าเขาประมาทในชีวิตตอนที่เป็นมนุษย์ ได้ทำบาปทำกรรมไว้ เมื่อ ละโลกนี้ไปแล้ว สู่ปรโลกปรโลกที่เขาอยู่นั้น ก็จะเป็นที่ ลำบาก เป็นที่ทุกข์ เป็นที่ทรมาน พวกเราผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็นึกถึงเขาอยู่ ก็เกิดความสงสารเห็นใจ ก็จึงได้จัดการทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ วิญญาณเขา เมื่อเขาได้รับ เขาอนุโมทนา เขาเสวยผลบุญ เขาก็จะพ้นจาก ความทุกข์อันนั้น และไปเสวยสุข ในสวรรค์ อันนี้เป็น ความเชื่อของพวกเรา คือการทำบุญไปให้ผู้อื่นเนี่ย แต่ก่อนอื่นนี้ ก่อนที่เราจะไป ทำบุญให้ผู้อื่นเนี่ย เราก็ต้องเป็นผู้ที่มีบุญก่อน ถ้าเราไม่มีบุญก่อน เราจะอุทิศบุญไปให้ผู้อื่นไม่ได้ เพราะเราไม่มีบุญ เราจึงมีการทำบุญ ให้ทานรักษาศีลภาวนา แล้วจึงอุทิศบุญไปให้เขา อันนี้ก็ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน เรา ในฐานะผู้ที่อยู่ ในโลกนี้ เราก็ต้องสั่งบุญสมบุญเอาไว้ ไม่ประมาท ในชีวิต เมื่อทำบุญแล้ว ตั้งอกตั้งใจทำให้ถูกต้องมีศีลมีทานมีภาวนา เมื่อบุญสมบูรณ์แล้ว อันนั้นแหละคือบุญของตัวเราจริงๆและเราก็อุทิศไปให้เขา และถามว่าบุญที่ให้เขาไปเนี่ย เราจะเหลือไหม บุญเราจะหมดไหม บุญเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะอุทิศไปให้ผู้อื่น ผู้อื่นที่ได้รับบุญกุศล จากเราแล้ว เขาเหล่านั้นก็อนุโมทนา สำเร็จเป็น ปัตตานุโมทนาใหม่ บุญเกิดจากการอนุโมทนาส่วนบุญกุศล ที่ผู้อื่น อุทิศให้ อย่างไรก็ตามมีคติเตือนใจอยู่ว่า คนเรา อยู่ภายใต้อำนาจของกรรม กรรมสองประการก็คือกุศลกรรมและอกุศลกรรม เราอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งเหล่านี้อย่างที่ภาษาบาลีว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อเราอุทิศบุญกุศล ไปให้ผู้ ละโลกนี้ไปแล้ว ก็เพราะว่ากรรมของเขาที่ทำไว้ก่อนนั้นไม่ดี กรรมของเขาทำไว้ เป็นอกุศลกรรม เมื่อเป็นอกุศลกรรมเขาก็ไปเสวยทุกขเวทนา ในสัมปรายภพ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เมื่อนึกถึงอย่างนี้แล้วเราเองเมื่อยังไม่ตาย เราก็ควรที่จะ สร้างบุญสร้างกุศลอย่าไปรอให้ ญาติพี่น้อง อุทิศส่วนกุศลไปให้ เราทำบุญให้ตัวเราเอง สร้างกุศลให้ตัวเราเอง เมื่อเราสร้างกุศลให้ตัวเราเองเนี่ยเราก็จะปลอดภัย
ถ่ายทอดสดอยู่
เราก็จะปลอดภัย เมื่อเราปลอดภัย เราก็ต้องไม่ต้องรอหวังว่าคนอื่นจะอุทิศบุญไปให้เรา และเขาจะให้เราหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ เมื่อเขาให้เราแล้ว เราจะได้รับไหมเราก็ไม่รู้ ฉะนั้นเมื่อเราสร้างสมบุญ สร้างสมกุศลคุณงามความดี เราก็ปลอดภัยในอบายภูมิ เราไม่ต้องไปหวังพึ่งบุคคลอื่น ที่มาอุทิศให้เรา พร้อมแล้ว เรียกว่าเตรียมตัวก่อนตาย ก่อนที่เราจะตายไปเราเตรียมพร้อมไว้ก่อน เมื่อเราตายไปแล้วจากโลกนี้ไปแล้ว สุคติ เป็นอันที่หวัง เราก็จะได้เสวยความสุขในสัมปรายภพ อันนี้คือการสั่งสมบุญให้แก่ตัวเอง ไม่ใช่ อื่นไปอุทิศไปให้ แต่กรณีที่ว่าคนอื่นที่ ญาติของเรา ก่อนที่เขาจะตายไป เขาได้พลาดพลั้ง ทำบาปทำอกุศลเอาไว้มีโลภะโทสะโมหะเป็นผู้นำ เมื่อพลาดพลั้งไปสู่อบายภูมิเนี่ย เขาก็ช่วยเหลือไม่เองตัวเองไม่ได้แล้ว ต้องเสวยกรรมอย่างเดียว แต่สิ่ง รอรับส่วนกุศลผลบุญ คน ที่อยู่เบื้องหลังที่อยู่โลกมนุษย์ที่อุทิศไปหา ยกตัวอย่างเช่น เปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร เป็นจำนวนมากเป็นหมื่นๆที่รอรับส่วนบุญจากพระเจ้าพิมพิสาร ปรากฏว่าพระเจ้าพิมพิสาร อุทิศบุญไป แผ่กุศลผลบุญไป ไม่ถึง เพราะว่า ช่วงที่ทำบุญพระพุทธเจ้านั้นน่ะ พระองค์มีจิตใจที่ไม่สงบพอ ไม่ได้อุทิศไปหาญาติพี่น้องและนึกไม่ออกว่าญาติเนี่ยมีอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ กี่ภพกี่ชาติกี่กัป พระองค์นึกไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ตรวจน้ำไปหาญาติพี่น้อง เมื่อญาติพี่น้องไม่ได้รับส่วนกุศลผลบุญที่เขารอคอยมาเนิ่นนาน เขาก็พากันร้องไห้ร้องห่ม ทำให้ ในพระราชวังของพระองค์เต็มไปด้วยเสียงที่โหยหวนน่ากลัว เมื่อพระองค์สงสัยว่านี่คืออะไร ก็ไปถาม องค์ก็ทรงตรัสว่านั่นแหละคือญาติของ รอคอยส่วนกุศลผลบุญจากท่าน แต่เมื่อวานนี้ท่านทำบุญไป ไม่ได้อุทิศไปให้เขา เขาก็เลยไม่ได้รับส่วนกุศลผลบุญนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างใน เกี่ยวกับเรื่องของเปรตทั้งหลาย เมื่อพระเจ้าพิมพิสารพระองค์ได้ทราบ อย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ทำบุญอีกครั้งหนึ่ง และอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ญาติพี่น้อง ที่ล่วงลับดับขันไป ญาติพี่น้องจึงได้รับและเสวยผลบุญ ที่พระเจ้าพิมพิสารทำด้วยความตั้งใจ โดยตรวจน้ำไป กล่าวคำว่าอิทัง เม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย นะขอบุญนี้จง ไปบรรลุถึงญาติของข้าพเจ้า ขอให้ญาติของข้าพเจ้าจงอยู่เป็นสุข นี่เหมือนกันเราพอถึงเดือน10หรือเดือน12เหนือเนี่ย จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ ไปหาอย่างญาติของเรา ที่ดับขันไปนานแล้ว เราอย่าคิดว่านานแล้วเขาคงไปเกิดแล้วแหละอย่าไปคิดอย่างนั้น ทำไปเถอะ แม้แต่ญาติพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไม่ใช่ปี2ปีเป็นกับ90กว่ากับยังไม่ได้ไปเกิดเลยเพราะกรรมหนักที่ทำเอาไว้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า กรรมที่ เขาทำไว้นั้นหนักน้อยแค่ไหน เราก็ไม่รู้แต่เมื่อเรา ไม่รู้ ว่ากรรมหนักกรรมน้อย เรา ไม่เกิดที่ลำบากหรือที่สบายแค่ไหนเราก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้เราก็ทำบุญไปให้เขา เมื่อเขามีโอกาสได้รับ ได้เสวยได้อนุโมทนาเขาก็จะได้รับส่วนกุศลแล้วจะพ้นจากความเป็นเปตวิสัย และบุญที่เราอุทิศไปให้เขานั้นเป็นปัตติทานมัย อุทิศไปให้เขา แต่ บุญนั้นก็ยังเป็นของเราอยู่ดีแหละอย่างที่กล่าวมาแล้ว อุทิศไปให้ใครแล้วมันก็ไม่ได้หมดไปเลย เหมือนที่อาตมาเคยกล่าวไว้ว่า เทียนเล่มหนึ่งเราจุดไฟไว้ อีกเทียนอีกเป็นร้อยเล่มเขาไม่มีไฟ เขา นำเทียนเหล่านั้น มาขอจุดไฟจากเทียนเรา ไฟจากเทียนเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ดับหรือไม่ได้หมดหรือไม่ได้น้อยลงไปแต่ประการใด ฉะนั้นเราทำบุญอุทิศไปให้ผู้อื่นนั้น เราก็มีบุญให้เขา และบุญของเราก็เพิ่มขึ้นให้เราเอง อันนี้ก็ขอฝากเป็นข้อคิด แนวทางธรรมในเดือน10หรือเดือน12เหนือ ในเช้าวันนี้ ก็ขอ เงียบๆด้วยนะ ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายได้ มาพิจารณา ได้ สอนตัวเอง และก็สร้างบุญไว้ก่อนตายดีกว่าที่จะไปรอรับส่วนบุญจากผู้อื่นที่จะอุทิศไปให้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่าน สาธุชนโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
โอ้นึกว่าหล่อแล้วไงวะ
ยกพอดีเลย ท่านมาเดี๋ยวผ่านหน้ากล้องพอดี ได้ถ่ายทำใหม่แล้ว
ไม่ถ่ายทำใหม่แล้ว